สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ถึงแม้จะไปได้สวยกับสไตล์เพลงลูกทุ่งอินดี้แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วหนุ่มศาล สานศิลป์มีไอดอลในดวงใจเป็นซุปตาลูกทุ่งว่าแต่จะเป็นใครไปฟังกันเลยค่ะ
สมัยเด็กครับผมพี่สามีไอดอลอยู่อยู่คนหนึ่งครับคือพี่พี่ไมค์
ค่ะ
ภิรมย์พรครับ
อือฮะ
แต่ก่อนนี้หลบทุกอัลบั้มสารร้องของแกได้หมดทุกเพลงเลยครับด้วยด้วยแนวเพลงที่ที่ชอบฟังเลยครับสมัยสมัยยังเด็กก็พี่สารก็อยู่กับพ่อที่ที่เขาทำงานก่อสร้างทำมีพี่ชายที่ทำที่ทำโรงงานเพลงของพี่ไมค์ก็จะเป็นแนวให้กำลังใจ
ค่ะ
คนสู้ชีวิตอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็ฟังฟังมาตั้งแต่เด็กด้วยก็เลยชอบตอนสมัย เรียนมัธยมอย่างเงี้ยก็มีก็มีประกวด ประกวดของ โรงเรียนอย่างเงี้ยก็ใช้เพลงพี่ไมค์ในการประกวด
ค่ะ อืม
เขาก็บอกว่าเออล่องเสียงล่องเสียงคล้ายๆกับพี่ไมค์นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็แกะแกะเหมือนพี่ไมค์เลยครับแบบการ ออกเสียงการหายใจเงี้ยครับคุยกับ เพื่อนที่เขียนเพลงก็ก็อยากก็อยากจะมาใน ในเจน เป็นเพลงให้กำลังใจผู้ใช้แรงงานอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพลงที่ผ่านมาของพี่สารมันจะเล่าเล่าไปในเรื่องความรักความรักของ คนอกหักอะไรแบบนี้
อืม
มากกว่าแต่ว่าที่ที่สารชอบอ่ะชอบเป็นในแนวของพวกพี่ไมค์ ภิรมย์พรพี่มนต์แคนอะไรแบบเนี้ยอยากจะจะทำแนวนั้นอยู่เหมือนกันครับ
โอ้โห รอติดตามเลยนะคะพี่ศาล ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย